บาย channel ทางหลังนี่ทางหลังนี่
สบายดี
เผาไซพาลุย
บ่าวไซพาลุยแบบลาว
คือว่าไปได้อยู่บ่ทางนี้เขาได้เนาะ
ได้ก็ยันแทนพี่น้อง
ไปนะไปลองมั้งนะปะ
ยอมแล้วนี่ นี่เห็นบ่นี่ถ่ายเบิ่ง
ใส่
ลงมาเบิ่งนู่นนี่
ใส่
นี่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 ยอม
พอเบิ่งเบิ่งพี่น้องมาบ่ต้องจะสิได้หนูพี่น้องเอ้ามาลุ้นนำกันนี่
เบิ่งดิ
ทางบ่าวบายเพิ่นว่าสิลอยข้ามนี่พี่น้อง
มาลุ้นนำกันพี่น้อง
โอ้ไปแล้วพี่น้องเอ้า
เด้อพี่น้องเด้อ
เด้อพี่น้องเด้อ สบายดี กับทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคนเนาะ บ่ว่าจะเป็นพ่อพี่น้องทางฝั่งลาวหรือทางฝั่งไทยหรือทางต่างประเทศ กยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวต้อมบ่าวลาว channel คือเก่า มื้อนี้ก็มาใส่แห้วหนูพี่น้องเนาะ มากับทีมงานยูทูบเบอร์นำกันนี่แหละเพิ่นก็หาก็เปิดช่องใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ว่าจะเป็นไผนั่นก็ไปไปเบิ่งนำกันเลยพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเพิ่นย่างก่อนแหละเดี๋ยวเพิ่นสิไปตามหลังเพิ่นพี่น้องไป ว่าสิได้บ่หรือบ่ได้เนาะพี่น้องก็ไปเบิ่งนำกัน แล้วก็รอลุ้นนำกัน ว่าสิได้หรือบ่ไปไปเบิ่งนำกันเลยพี่น้อง ทางหนูเฮาก็เต็มเลยพี่น้องนี่ มีแต่ทางหนูผุกแท้เลยนี่พี่น้องเลย ไปผู้เพิ่น ทางทีมงานยูทูบเบอร์ เพิ่นก็สร้างช่องใหม่พี่น้องเนาะไปไปเบิ่งนำกัน มานำกันสามคนมื้อนี้พี่น้องเนาะมีแต่ยูทูบเบอร์นำกันเลย อย่างไรก็เป็นไผก็รอติดตามช่องเพิ่นเลยพี่น้องไป เดี๋ยวบ่ต้องพาเพิ่นไป พาพ่อพี่น้องไปเบิ่งนำกัน เพิ่นเป็นสายลุยพี่น้องเนาะใส่หนูใส่หยังทำมาหากิน ตามบ้านเฮานี่แหละ ว้าบรรยากาศยามแลงพี่น้องเลย ป่า ผักเกษตรเต็มหมดแถวนี้ บ่ต้อมก็บ่เคยใส่จักเทื่อแห้วหนูพี่น้องไปไปเบิ่งนำกัน ไปเบิ่งนำกันนำพ่อแม่น้อง เอฟ ซี แหละหลายคนก็เคยเบิ่งบ่เนาะ แถวนี้มีแต่หนูผุกเหมือนเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งมันกินหอยนี่พี่น้องนี่ อ้านี่นี่นี่ กินหอยเลยทางมันกัดแถวนี้แม่นมาเลยนี่ ปาโท โอ้ ค่อนข้างจะหกแน่นอนนะพี่น้องเนาะ อ้ามีแต่หอยมันนี่พี่น้องนี่เออมันกัดแถวนี้นี่ สะอ่อนแต่ตัวใหญ่แต่ได้นี่พี่น้องเลย โอ้โท นี่เบิ่งมันกินหอยนี่พี่น้องนี่ ปาโท มาพี่น้องได้หรือบ่ได้ก็รอลุ้นนำกัน ผู้ทั้งหน้าทีมงานเฮาก็ไปเรื่อยๆ น้ำแรงๆไป ไปเบิ่งนำกันเลยพี่น้อง ทีมงานยูทูบเบอร์นำกันนี่แหละ โอ้ มีแต่ทางหนูใหม่ๆเลย อ่า ได้ทีมงานเอา
มามาพลัง
ใส่แห้วหนูใส่แห้วหนู
ใส่แหวหนูอ้าวสบายดีบ่าวไซ
สบายดี
บ่าวไซ channel อันนี้บ่าวลำพันธ์ channel พี่น้องโอ้บ่อยากแจ้งไปเลย
บ่บายบ่บาย บ่บายเด้อบ่บาย channel เด้อ
บ่าวไปเออ
ใส่หาก็ได้
อันนี้
บ่าวบ่าวยังก็
ครึ่งนึง
บ่บายบ่บาย
ยับมาพี่ดู ยับมาพี่ อ่าสบายดีอีกทีหนึง
เอาสบายดีอีกทีหนึ่งเนาะ
อืมบ่าวบายบ่าวบาย channel ทางหลังนี่ทางหลังนี่
อ่า
สบายดี
บ่าวไซพาลุย
บาดไส้พาลุยแบบลาวๆ
โอ้ทีมงานยูทูบเบอร์นำกันพี่น้องเนาะ
มื้อนี้ก็สิมา
ตั้งซ่องใหม่พี่น้องเอ้ย
หักช่องใหม่ในเด้อ
เพิ่นก็ เพิ่นก็หากระสร้างช่องใหม่พี่น้องเนาะอันนี้ก็บ่าวซ้ายบ่าวบาย
บ่าวบาย channel
บ่าวบาย channel นะก็บ่าวไซพาลุยบ่ต้องก็บ่จื้อช่องเพิ่นพี่น้องเนาะเพิ่นหากระเปิดใหม่
มื้อนี้ก็สิมาใส่แห้วหนูมื้อนี้นะ
แม่นใส่แฮวหนูพี่น้องมาเบิ่งนำกันเลยนี่นี่
อ่า
ได้แฮวของบาไซบาบาย
โอ
อ่า
กันสิ้ประมาณนี้
แห้วบ่าวบายเพิ่นก็สิประมาณนี้เนาะอันนี้มา
เอ อ
จากดังนี่
พากัน
มามาเบิ่งนำกันเนาะอ่ะเนาะมื้ออื่นพุ่นแหละ
เอาลุ้นลุ้นลุ้น
นี่
มาลุ้นนำกันว่าสิได้หรือบ่ได้
มามาเบิ่งทางมานี่เนาะพี่น้อง
เอ อ
มาเบิ่งทางมาเบิ่งทางนี่
เบิ่งทางมันเนาะ
โอ้คักกะลีนี่
ว้าวตัวใส
นี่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 เบิ่ง มันกินหอยคืนนี้นะนี่เด้
โอ้
นี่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 
แม่นเลยเนาะพี่น้องนี่กินหอยเมื่อคืนนี่เลยโอ
เออ มันกินหอยคืนนี้เนาะ เดี๋ยว้เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ทกขักกะลีเนาะ
นี่นี่เฮาสิมาใส่ในนี้เนาะ
เอาเอาลองเบิ่งลองเบิ่ง
นี่นี่นี่
เบิ่ง
แต่ละทางมันเนาะ
เน็บใส่เลยบ่เนี่ย
เฮ็ดใส่เลยเลย
โอ้วิธีใส่ให้แหวหนู
เออ ลองเบิ่งลองเบิ่ง
แม่นหนูผูกเนาะนี่เนาะ
หนูพุกหนูพุก
เออ
ก็สิประมาณนี้เนาะ
เออเนาะ
เอาไม้ก็ได้พี่น้องเลย
ไม้เออยังบ่จื้อเลยเนาะ
เออ บ่บายก็บ่อยากจื้อเออบ่บายก็บ่อยากจื้อไปเลยเด้อ
เออง่ายเนาะแหวนี่เนาะเพียงเนาะแบบเน็บใส่เลยเดี๋ยวมันสิอยู่มันอยู่มันบ่หลุดบ่นี่
เพราะว่ามันหลายได้ โอ้ให้มันถึกลองเบิ่ง
ให้มันถือก่อนเนาะเออ
นี่นี่ เบิ่งเบิ่งอีกอีกนี่นี่คักกันเลยนี่
เออนี่
โอ้
ใหม่เลยเพิ่นเฮ็ดหักเฮ็ดแล้วใหม่ๆเลยเนาะนี่
เบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งหากระเฮ็ดใหม่ๆเลยนี่
เออ นี่นี่พี่น้องบอลนี่ก็
นี่ก็แม่นบ่นี่
แม่นแม่น
เออ
นี่นี่ทางมันเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ
โอ้คักกะลีเนาะ
โอ้สิออกมาได้อยู่บ่นี่เนาะเบิ่ง
เออ
เอาเอาใส่หาใส่วางมัน
เราต้อง
เหมาะก่อน
ซอกบอลเป็นแปลนก็คักเลยเนาะเนาะ
นะ
เออ จังใดก็
ทางมันบ่เหมาะ
ไปรอติดตามทางช่องบ่าวบาย channel เพิ่นเนาะมื้ออื่นเช้าเพิ่นน่าสิมายาม คลิปที่ว่ายามแห้วแม่นมื้ออื่นเช้าเนาะเพิ่นเนาะว่าสิได้หรือบ่ได้แม่นก็รอรอลุ้นนำกัน ติด
ยุ่งยากหลายทาง
คัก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 
มันมีน้ำ
โอ้พี่น้องเอ้ยเบิ่งมันกินเอาหอยมากินอยู่นี่เนาะ
มีน้ำกับที่ง่ายอยู่
แม่นเนาะ
นี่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 
โอ้มันนี่
นี่นี่มันเอาหอยมากินอยู่
แฟนเลยนี่
นี่นี่
เนาะ คักลีนี่ฮะ
หาเบิ่งวิธีใส่ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออถ้าบ่แม่น บ่ฮู้ก็นั่นถ้าใส่มันก็มามื้อเช้าก็บ่ถูกเด้อพี่น้องเอ้ย เพิ่นต้องชำนาญหน่อยเด้ ทางบ่าววายเพิ่นก็ชำนาญเรื่องการหา ใส่เบ็ดใส่มองพี่น้องจังได๋ก็ลองไปติดตามทางช่องเพิ่นได้ ทางบ่าวไซเพิ่นก็พาลุยพี่น้อง พาลุยอย่างเดียวอ่ะ
ไปทางนี้
จังได๋ก็ไปรอชมเพิ่นไปชมเบิ่งช่องเพิ่นได้พี่น้อง
ไปไปยะ
บ่วงคน
เอาใส่ทาง
มาเจอบ่วงเขาเจ้าละ
มื้อนี้เพิ่นก็พามาลุยอีกแล้วนี่
เอาใส่ทางนี้
<laughs> เออ
ไปจื้อนำกันนะ
สมุนมันกินทางนั้นเฮาก็มาใส่ลัดทางนี้เนาะโอ้คักดีฮะ ทางนี้สิเป็นน้องใหญ่พี่น้องเนาะเพราะว่าหนูมันสิเลาะ น้ำหนองหรือว่า น้ำเซบางบ้านกะ
แนวไม้นี่บ่ได้ลืมแนวไม้เด้อ
โอ้
คนใส่ธงเมียนได้นี่
แบบแบบไม้ตลอดเนาะ
แบบไม้ตลอดได้โอ้บ่จื้อเด้อ
เอ อ แม่นแล้วเนาะแม่นแล้ว แม่นได้พี่น้องเอ้ย
ไปมาใส่
ไปไปนาเรื่อยๆบ่ต้องก็ เพิ่นพาลุยก็สิลุยนำเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ย อ่า
ผมแม่นลุยป่าลุยดงลุยคันหนอง
แม่นลุยหาอยู่หากินเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะว่าว่า
ไว้พี่น้องพี่น้อง มามาเบิ่งพี่น้องพี่น้องมาเบิ่งนี่
ว่าเรื่องลุยก็ลุยหาอยู่หากิน
พ่อกล้วยใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ย
อ่าหาก็ขวัดใหม่ๆได้นี่
ไว้
นี่ นี่อยู่พื้นนี่พี่น้อง
ครับ จักบ่วงไผตัวนี้เนาะ
หาก็ขวัดใหม่ๆโอ้ยบ่วง
เจอบ่วงแล้ว เจอบ่วงเจอบ่วง
บ่วงใหญ่โพดนี่นะมันบ่ลั่น
เออบ่วงใหญ่ในได้ก็ยาเขา
เจ้าแล้ว
เขาสิใส่เบื้องนี้เขาเนาะ
อืม บ่วงบ่ลั่นแล้วนี่ เออ
บ่วงหลายเนาะน้องบนโนหลายเลยเนาะ
อืมคันถึกนี่แม่น
บ่วงคือใหญ่แต่ในซ้ำลมหัวมาหาเนี่ย
คันถึกนี่แม่นโตใหญ่ๆเลยเด้นี่เนาะ
ข้างนี่คือมีอีกบ่วงนะ
อืม จังไดก็รอลุ้นนำกันพี่น้องเนาะ
ไม้นี่ก่อนได้พี่น้องเลย
รอลุ้นนำกันมื้ออื่น
ใส่ไม้ก่อน
จังได
อย่าลงเพิ่นว่า เบิดช่องมือก่อนตามแคมน้ำนี่
อืม อ้าวผมกินหอยเต็มอยู่เลย หอยใหญ่พี่น้องเอ้ย แล้วบ่าวไซตอนนี้ผู้ติดตามหลายไปแล้วตอนเนี้ย
ตอนนี้ก็ผู้ติดตามนี่สี่สิบคน
สี่สิบคนเลยเออสู้ไปเรื่อยๆ
มันก็ นั่นได้ก็สู้แล้วบ่ใส่ก็ได้
<laughs> สู้ไปเรื่อยๆเฮ็ด
นี่ขวยใหญ่มันพี่น้อง
เฮ็ดคลิปลงเรื่อย
ขวยใหญ่พี่น้อง
สิพยายามศึกษานำบ่ต้อมไปหลายๆแน่
ๆโอ้ ปอ
หมุนไปนี่สิใช้สิแตนสิตอดนี่ก็บ่ง่ายกัน
คุณน่ะ
อะไรกันแนวทาง เอฟ ซี บ่ต้อมก็ฝากติดตามบ่ไส้แน่เด้อ
<laughs>
โอ้ยันแตนตอดนี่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 
กำลังใจให้บ่ไส้แน่
มันขวัดเนาะ
ขวยมัน
แม่นเลยนี่นะ
อืมขวยหนูโอ้ขาคันนี้
เอ อ มันจะซอกทางมันขวัดใหม่ๆเลยพี่น้อง อ่า
เบิ่งหูรอดแย่งนู้นใช่
เดี๋ยว
มันมันมีบ่วงนะฮะ บ่วงลมหัวมา
เออ
<laughs> ง่ายง่ายแต่บ่วง
บ่วงใหญ่กว่าหนูแล้วนี่
เอ๊ะ
นะ
บ่วงเพิ่นใส่เนาะเออแม่นนี่พี่น้องนี่
ใหญ่ๆนะ
บ่วงเพิ่นใส่เออ บ่วงมันใหญ่มันบ่อยากถือเด้
เลาะทาง ไปกลับขึ้นไปทางนั้น
นี่
อืม
มาลุ้นกันไหมว่าสิได้หรือบ่ได้กันละ
มาลุ้นกันพี่น้อง
ใส่ห้องนี้เนาะ
มื้อเช้าบ่จะมายามนี่บ๊ายบาย
เบื้นเช้าเบื้นเช้า
มื้อเช้าเนาะ
เบื้นเช้ามาพ่อกันใหม่อีก
เออมื้อเช้าก็รอติดตามทางช่องบ่าวบายเพิ่นพี่น้องเพิ่นมายามแห้ว แต่ช่องบ่ต้อมนี่สิถ่ายแต่ตอนใส่พี่น้องตอนพา
ไม้ก็ได้
ตอนพาลุย
ต้องไปซื้อไม้ก่อน
ไม้ถูกรางเนาะ
ไม้ถูกทาง
เอ
โอ้เพิ่นยันบ่จื้อเด้
อ
เอาเถอะ ลุยได้บัดนี้นะ
ลุยน้ำเนาะ
ลุยน้ำได้บัดนี้
เออไป ลุยน้ำก็ลุย
นะ
บ่ไปบ่บ่ใส่ บ่ไปบ่ผู้
เว้นไปทางนี้ไปเอา อันนั้นก่อน
เออไปไป
เสือส่งก่อน
เออไปไปจะไปทางนี้
แกเสือมันอยู่พุ่น
เพิ่นพาลงน้ำบ่ต้องสิลงน้ำนะเพิ่นนะพี่น้อง จักสิเป็นใดไปไปเลาะเบิ่งทางปูน เพิ่นพี่น้อง หนูมันอยู่ในป่านี่เด้อพี่น้อง อืม
เป็นทางมันอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
เบิ่ง มาเบิ่งเพิ่นว่า อ๋อตัวมีทั้งหอยทั้ง หนูอยู่นี่
เป็นทางอีกแล้วพี่น้อง
นี่
นี่มันใกล้กับตะนางเนาะ ต้องใส่บังคับกับตะนางลองเบิ่งเนาะ
เออ บ่ต้องย่านมันบ่อยู่พี่น้องเอ้ยแต่ก็จังได๋ก็ที่ได้เพิ่น เคยใส่เนาะพี่น้องเนาะก็น่าสิอยู่คือว่าเลยนี่อย่ามันมาขวดกินกระปูนี่นี่
แม่นแม่น
อืมดักรถ
เอาไม้ขาไม้ก่อนพี่น้อง
ไม้ ไม้ถูกล้างพี่น้องเอ้ย
ถึงทาง
แห้วซนกันอยู่เนาะ
เนี่ยได้
แห้วลาย
มาไม้ก่อน เบิ่งไม้บนแจ้งๆเลย
<laughs>
พอได้ให้เตือนสติว่าเอออยู่นี่เนาะ
แม่นแล้ว
มันลายด่างเด้
ตอนใส่นี่จื้ออยู่มาตื่นมามื้อเช้าไปทางใหม่แล้วเนาะ
แม่น
<laughs>
ดูพี่น้องพี่น้อง มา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 เบิ่งในบนมันกัด
นี่
เบิ่งมันกัดแยงออกได้นี่ได้เบิ่งเบิ่ง้
โอ มาดักบอดีเลยนี่
ดักเพิ่นนี่ก่อน บ่วงก็เฮ็ดตามสไตล์เบาเบาบายเนาะอันนี้เนาะ
เออแบบคนแนวไผแนวมันเด้เนาะ
สไตล์ไผสไตล์มันลองเบิ่งเนาะ
อืมเฮ็ดคือกันบ่ได้
มันสิลองเบิ่งว่ามันสิ
เว้ย
อยู่บ่หรือได้ใด
เป็นเสียบจึกลงในนี่
ที่ใส่ก็สิประมาณนี้เนาะ
นี่เลยพี่น้องนี่
ลัดสิลัดหูมันสำนี้
เอ
อืม
อ บ่ต้องเห็นอยู่ในคลิปพี่น้องเพิ่นเฮ็ดในนี่แหละ
เออ เออ
ไปเน็บเน็บใส่เน็บใส่แต่มันถึกเลยมันจะไปคล้องไม้เนี่ย
แม่นแม่นลองเบิ่งก่อนอ่ะไม้ก่อน
ถึก คาอยู่ไม้ เออ
พี่น้องเอ้ย
ไม้เรื่อยๆ
ไม้เรื่อยๆเลย
ถือว่าซ่องก็เปิดได้จักมือแล้วบ๊ายบายลงได้จักคลิปเลย
โอ้ฮะ ฮะก็ประมาณสองสามคลิป
เออสองสามคลิป เดี๋ยวบ่ต้อมจะขึ้นชื่อซ่องให้เนาะเพียงเนาะบ่าวบาย channel แล้วก็เพิ่น มักทำคลิปเกี่ยวกับหยังไงทำคลิปอิหยัง
ไปทำมาหากินเนาะ
เออทำงานหากินทำคลิปทั่วๆไปเนาะ
ทำมาหากินไปทำมาหากิน
เอ อ นี่เน้นหลักๆก็แม่นหาอยู่หากินนี่แหละพี่น้องเอ้ย
แม่แม่แม่
ธรรมชาติพี่น้องเอ้ย ธรรมชาติบ้านเฮา
ตามช่องได้เพิ่นว่า
อืมจังไดก็ไปเบิ่งทางช่องเพิ่น ก็แบบบ่ต้องไม่ได้เฮ็ดคลิปทั่วๆไปพี่น้องเอ้ย หลักๆก็แม่น การกินการอยู่ นี่เบิ่งเพิ่นหาเพิ่นซอกคักก็ได้พี่น้องเอ้ย โอ้
มันบ่อยากเที่ยวบ่วะ
อืม เดี๋ยวถ้า มื้อเช้าก็ ถ้าบ่ต้อมได้มาก็สิถ่ายคลิปมาให้พี่น้องเบิ่งถ้าบ่ได้มาก็ ชมทางช่องบ่าวบายเพิ่นเด้
นั่นแหละ เด้อพี่น้องมื้อนั้น เฮาก็บ่ได้ลงคลิปนะที่ว่ามันถึกมื้อนั้นนะ
ถึกอยู่นี่บ่
ถึกอยู่นี่ที่ว่ามันขาดเนาะ
โอ้น่าบ่ต้อม
อ่า ขาดเบิดอยู่นี่นะ
บ่ต้อมว่าแล้วถึกมันบ่อยู
ที่ว่า ฝน่ตกแห้งเลยถ่ายบ่คลิปบ่ได้เลย
เออ
มายามเบิ่งว่าโอ้ขาดเลย
เอ
อ่ะ
อ
ถึกอยู่นี่ ไปนะฮะแตนตอดเนาะ
ต่อดิ โอ้
ตอดเออมีแตนเด้
มื้อนี้ไงมันต่ออีกบ่ได้บ่มื้อนี้
โอ้บ่ได้ได้
บ่ได้
จนจะไข่ เด้อเด้อพี่น้องแตนแตนโอ้บ่บ่อยากรอดเด้อไปทางนี้เด้อโอ้บ่ไหว
บ่
โอ้
ถือว่า
บ่รอดไปทางนี้
ยัง
อืม
บ่ได้บอกกันได้
โอ้บ่บายยอมเด้อแตนตอดเด้อ
นี่บอก บอกกันได้
เออบอกเบาต้อมนี่เลยยันแตนตอดเอาถือใส่นี่
มาบอกตอนที่ถือนี่
เบิ่งเบิ่งเบิ่งใส่
นี่พี่น้อง เมืองไหนหอนหางมันระบอกกันได้
บ่ไปใกล้แล้วบ่บายหลาบแล้ว
ลาบเลย
อ่า
โอ้ย ไอ้ แตนตอดเมื่อปันห้อย เขาบ่จื้อบ่ต้อมได้พี่น้องเนาะ
เออ
เอฟซี
เบิ่งป่าเบิ่งหยังมันก็
บ่ เออแม่นแล้วนี่
หกนี่เนาะหมุนไปหมุนไปเพิ่นว่า แตนหำรถป้าท้องน้ำตาจะนองพี่น้องเอ้ย
เนาะแม่นแล้วเจ็บแต่เนาะ
นะมาลุ้นน้ำกันอยู่นี่อีกเนาะ
คือว่ามื้อหน้ามาผู้เดียวบ่มื้อน่ะ
มื้อน่ะมาผู้เดียว
เออ
ใส่หลัดทางมันพี่น้องเอ้ย
เออ วันนี้จักว่าสิมานบ่จัง เพราะว่าคนบ่เที่ยวพี่น้องเอ้ยคือว่าไปได้อยู่บ่ทางนี้ก็ได้เนาะ
ได้ก็ยันแทนพี่น้อง
<laughs> ไปนะไปลองบ้างนะปะ
ยอมแล้วนี่
<laughs>
นี่เห็นบ่นี่ถ่ายเบิ่งนี่ซุ่มเบิ่งนู่นนี่
ใส่ ใส่
นี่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 ยอม
พอเบิ่งเบิ่งพี่น้องมาบ่ต้องจะไป
เบิ่งจะเหยียบแพ้เด้อ
เออบ่ต้องจะไปถ่ายให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย
บอกว่าย่านบ่บาย
พอ
อย่าไปใกล้มันนะ
แม่นความเพิ่นว่าเลยยอมลีนี่นะพี่น้องนี่ แม่บินวีวีนี่
มามาพี่น้องมา
แต่ลามซะ <laughs> จึงพ่อว่าบายเพิ่นจึงว่ายอมเลยพี่น้องเอ้ย
ตาบ่บายแล้ว
อยู่ลักหัวนะ มันตอดเพิ่นแล้ว ตอดบนอื่นกับใครแน่เนาะ
ต่อยกระโตตาตาตูบ
ไปทางไหนต่อครับบัดนี้
พี่พี่มาทางพี่ต่อ
เออเออเอา
มามามา
เอาจะเอาอันหนึ่ง
ลงน้ำเลย
เออได้ได้ได้
โอ้ พาบ่าวต้อมลุยน้ำกันมานี่
อืม
มามาพี่น้องมา พี่ทางมันรอ
ไปไปทางไหนมันสอดใช่
เออพูดแล้วหมดท่าเหือขึ้นพูดแล้ว
เออเราจะไปทางนี้
มามา บุไปได้แต่ต่อได้
ตอดเรือมัน
เอาเลยย่านเต้นต่อตัว
<laughs> มันอยู่ทอตัวนี้รักนี่หรอวะ
ฮะ
ทอตัวนี้รักยาวนี่หรอวะ
โอ้โหทางมันจะเก่าเลยพี่น้อง
เนาะ มันเข้าอยู่ในพี่นะหนูนะ
แม่นแม่นแม่นมาไป
บ่ บาย
เฮ้ย
มันมีแต่ไรรักยาวที่หนูอันนั้นนะ
แม่นแม่นแม่นมีแต่ลักยาวเลยเบา
เออ อย่านะมะ
มาอย่าอย่าอย่า อย่าอย่าพดบ่ทัน อย่าไปใกล้อย่าไปใกล้อย่าไปใกล้มันเห็ดแท้ๆลงมาน้ำพี่น้ำบ่ได้เลิก
อะไร
ลงมาลงมา
เลาะไปข้างเลยบ่ได้บ่ โอ้ อ๋อบ่ต้องรอดโตไปพี่น้อง
บ่ต้องมีของดีบ่ต้อง
แต่ลามเลยนี่ โอ้ เสี่ยงตายมื้อนี่ <laughs> อ่า
รอบบ่บ่ต้อง
รอดไปรอดไปมื้อนี่ จักว่ามีบ่จักห่างทางหน้าบ่มีบ่ โอ้โอเคซะ มื้อหน้าบ่ต้องสิยั่วคนมาให้แตนตอด <laughs> โอ้ คันไผบ่ฮู้มาเนี่ยมันนำหัวเลยนี่
เอา
ย่างทะลีทะลีมานี่โอ้ย
นี่พี่น้อง มันมากินหอยเนี่ยนี่พี่น้อง
กัดใหม่ๆเนาะ
นี่นี่นี่
เอ้าแม่นดีเลยเนี่ย
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เอากลับมาใส่เนี่ยนี่เจ้าค่ะ โอ้นี่หอยขวัดนี่พี่น้อง
มันเขาออกทางไหนได้หรอ
มันรอดมานี่เลยไปแล้ว บ่มี บ่มีหอยรอดจังเลย โอ้ เลาะน้ำ จะยามแรงจะหน่อยพาพ่อพี่น้องมาไหลอยู่นี่
เบิ่งได้บ่ต้องเบิ่งช่วยกันนะจ๊ะวางอยู่นะ
ทางบ่ ทางหนูบ่ เบิ่ง โอ้ ว้าว โอ้ถือว่าหอยขวัดใหม่ๆเลยพี่น้อง แถวนี้ เบาไซพาลุยไปทางใดเลย ยั่วกันมาให้แต่ตอบตี หึ
มันบ่เป็นทาง
มันแบบไปทั่วเลยเนาะ เอาเอาแต่ว่าตามเซียนเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย บ่ต้อมก็ตามหลังบ่าวบายเพิ่น มื้อหน้าบ่ต้อมสิซื้อกลับมาใส่บ่าวบาย จักว่าสิถือ สิลงใส่แถวป่านี่ คือว่าลองมาแล้วบ่าวบายลองมันบ่ละกลับนะ
ลองแล้ว
บ่กินเนาะ
บ่คิด
เออเอามาขี้ดาสุกมาหยังมาใส่นะฮะแถวอ้อยนี่ยัง บ่คือใส่แห้ว ใส่แห้วนี่สมมุติบ่ถึงมื้อนี้มื้อหน้าจึงมายามก็ได้เนาะ
แม่นแม่น
แบบหมดกินหมดหยังเฮานะพี่น้อง เฮาก็ยังมายามอันนี้แบบเฮาไปใส่หนูมันใหญ่มันได้กินเฮามันบ่กินเนาะ โอ้
พี่น้อง แห้วบ่าวบายลืมมือนั่นเด้อเบิ่งเด้อเจ้าว่าถูกบ่จ้ะ
แถวนี้บ่ แถวนี้บ่
แถวนี้นี่
เลย
จักอยู่วางไหนลืมเลย พี่พี่พี่น้อง
เอ
พ่อถือ
อ
โอ้ทางมันเก่าแล้ว
โอ้
ทางเก่า
เพิ่นมาใส่ไว้อยู่แล้วแถวนี้เนาะ กักพี่น้องไปให้มัน
บ่ต้องสิไปได้บ่โนนกลางหั่นเนาะ
บ่ได้เลยบ่ไปเลย
บ่ได้ก็ไปทางนั้น
อืมเอา
ไปขึ้นไปเข้าทางนั้นไป
เออไปไปเข้า
ได้อยู่ได้อยู่
สมมติสมมติหนูบ่ใหญ่เฮาก็เฮ็ดบ่วงน้อยเนาะแบบดึงเข้าน้อยแม่นบ่นี่ เออแบบหนู ตัวน้อยก็ดึงน้อยพี่น้องเอ้ยหนูใหญ่ก็ดึงใหญ่ คือว่าเฮ็ดคักเพิ่นเฮ็ดนี่เพิ่นเอาสายหยังนี่ สายเบรกบ่หรือหยัง คล้ายๆสายกีตาร์พี่น้องเอ้ย เออ คือว่าเพิ่นเฮ็ดอันนี้ก็บ่แม่นง่ายเด้นี่ เฮ้ยบ่ใส่ ตัวกันให้ไปแตนตอดเลยนี่ มานั่งหัวผู้เดียวนี่ โอ้ เฮ็ดกันแล้วนี่ โอ้หัวอยู่หูแอกๆอยู่พี่น้อง มาให้แตนตอดคอยเลย เห็นหางแตนเมื่อกี้นี่ มื้อหน้าคอยไปคอยสิบ่บอกเจ้า ยั่วเจ้าไปให้แตนตอด จะบ่ไปนำ
เป็นอะไร ไปเจอ
หางแตน บ่พ่อทางหนูพ่อหางแตน
ไปเจอกับดัก
เออ นี่เพิ่นสิพาเลาะไปทางนี้อีกนี่พี่น้อง บ่ต้องบ่บ่ต้องบ่ไป
ยังจัก ยังจักอ่านบ่
เอ้า
ไปเบิ่นซะ
เจ้าบ่ฮู้ดอกหางแตนอยู่ไส มื้อไปยามก็สิยั่วจะไป เออ
เออ ลายคอมัน
อืม เด้เพิ่นสิพาลุยสิ
พอแล้วพอ
โน่นกลางนี่นะ
พู้
เอาที่ออนเดินบินก่อน
น่ะ สิไปเวียกเลย
ธุระแล้ว
ไปได้บ่เนาะ
มีธุระไปก่อน
อ่ะให้บ่าวบายลุยผู้เดียว บ่ต้องบ่ลุย
เอาขึ้นก่อนเอานะ
<laughs> จังได๋ก็รอไปทางรอไปชมคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะคลิปทางช่องบ่าวบายเพิ่น เพราะว่ามื้ออื่นเพิ่นสิ ทำคลิปยามแหวหนูเนาะพี่น้องเนาะ ปู บ่ต้อมยอมแล้วพี่น้องเอ้ยยันแตนตอด คือว่าขนาดผู้พี่น้องเบิ่งผู้เพิ่นไป เอา
ขึ้นก่อนเด้อบ่ต้อมเด้อ
เจ้าเจ้าเจ้า ผู้มอไซค์ขึ้นก่อนไปเวียกได้เพิ่นว่า ได้หรือบ่ได้ก็รอชมคลิปบ่าวบายเพิ่นมื้ออื่นพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่ต้อมกัประมาณนี้เลยพี่น้องเนาะเลาะใส่แก๊บแก๊บหนูเลาะใส่แห้วหนูว่าผิดพี่น้องเอ้ย เลาะใส่แห้วหนูบ่ต้อมก็บ่เคยใส่จักเทื่อ ผู้ หมุนลิบๆไปพี่น้องพุ่นน่ะ ไปเบิ่งช่องเพิ่นพี่น้องเนาะไปติดตามช่องเพิ่นว่าเป็นจั่งใด เพิ่นลอยข้ามน้ำพี่น้องเอ้า ลอยข้ามวิทย์บ่หรือบ่วิทย์บ่วิทย์บ่ต้อมก็บ่ลงเอาแล้วพี่น้อง
โอ้เลยก็
<laughs> มีแต่สิยืนเบิ่ง <laughs> เอ้า
เด้อ
บ่
น้อง
บ่ต้อมก็เอาใจซอยพี่น้อง
เพื่อที่ได้
สิได้หนูพี่น้องเอ้ามาลุ้นนำกันนี่
เอามาลุ้นกัน
ทางบ่าวบายเพิ่นว่าสิลอยข้ามนี่พี่น้อง
มาลุ้นนำกันพี่น้อง
<laughs> โอ้ไปแล้วพี่น้องเอ้า
เด้อพี่น้องเด้อ
เด้อพี่น้องเด้อ เอ้า
บ่ต้องซอยเด้อบ่ต้อง
โอ้ ตกน้ำวิทย์บ่วิทย์บ่บ่วิทย์บ่ต้องลงลอยน้ำบ่เป็นได
ซอยกัน ให้มันมันมานชมกับแก้ชงนี่พี่น้อง
เดี๋ยวโอเค
หากแต่ว่าสิลอยน้ำข้ามบ่เรื่อยอะไร
อืม บ่วิทย์ข้อยก็บ่ลงเอาเจ้าแล้ว
พี่น้องเด้อ
นี่ไปแล้ว
เอ้ยลองลองเบิ่ง
ไปแล้วไปแล้ว โอ้น้ำเลิกได้
โอ้
เอา
อ้าว
<laughs> พุ่นน่ะ ลอยน้ำมือเดียวพี่น้อง จอดเลย จังใดก็รอไปไปชมคลิปเพิ่นเลยพี่น้องเนาะว่าเพิ่นพาลุยแบบใดหาทำมาหากินแบบใด โอ้พลาดบ่ได้เลยแบบนี้ เคยหกบ่หกก็ยังลอยไปผมน้ำมันลึกริบๆไป อ๋อวิทย์เลยพี่น้อง น้ำมันกว้างๆ อืม โอ้ ปิงครบ <laughs> โอ้ วิทย์เลยพี่น้องเลยผู้ อ๋อมาไกลๆกล้องมาตอมจะบ่ถึง เห็นแต่ เห็นแต่รีบๆไป น้ำมันกว้างๆ บ่บายเพิ่นใส่ทางหน้าพี่น้อง เดี๋ยวว่าต้อมสิดักท่าเพิ่นทางนี้ มาไกลๆพี่น้องน้ำเพิ่นลอยข้ามเมื่อกี้ บ่ต้อมยังว่าคันเพิ่นดิกน้ำแล้วบ่ต้อมบ่ลงแล้ว ลอยบ่วิด รอบาวบายเพิ่นบักดนๆพี่น้อง ยังบ่กลับมาอยู่ เด้เพิ่นเตรียมตัวมาแล้วพี่น้อง ยามแลงๆแดดร้อนๆพี่น้อง หาเลาะใส่แห้วหนูมื้อนี้ เดี๋ยวรอเพิ่นลอยน้ำมา โอ้ มาแล้วพี่น้อง น้ำมันก็เลิกลอยข้ามเสย สิเอาเพิ่นไปแข่งลอยน้ำบ่ <laughs> โอ้ถือว่า พาลุยขนาดเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นมักการทำมาหากิน ทางบ่าวบายเพิ่น ต่อไปก็สิเห็นออกคลิปนำกันเรื่อยๆพี่น้องบัดนี้สิได้ไป หาถ่ายคลิปนำกันก็มันเพิ่นก็
โอ้ตัวบ่ต้มเว้ย
ตั้งช่องใหม่ เป็นได้น้ำเลิกบ่
เลิกเลิกคันคายเลย
กันกายแม่ <laughs> โยแก้เสือ
อ่ะมือนี่คือสิมัน สมลุยนะมือนี่
แมนแมนแมน จังได๋ก็รอรุ่นรอรุ่นคลิปหน้าพี่น้องว่าสิมานหรือบ่มาน
โอ้คักเด้อพี่น้องทางข้างเบื้องนั้นเด้อ
อืมถือว่าสมควรเนาะ แบบมันไปอยู่ทางกลางพี่น้องไอ้หนู ทางเธอแถวทางในคนเลาะลาย พี่น้องเอ้ย ไปเมื่อบ่นี้เนาะ
มือลุ้น
ถือว่าประมาณนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะบ่าวบายเพิ่นก็มาเรียบร้อยแล้วพี่น้องกำลังใส่เครื่องสำหรับคลิปนี้บ่ต้อมกาสิได้จบเพียงเท่านี้พี่น้องถ้าผิดพลาดประการใดบ่ต้อมกาขอโทษขออภัยนำพ่อใหญ่หลาย จังใดก็รอรุ่นคลิปบ่าวบายเพิ่นเนาะพี่น้องแล้วก็ฝากไปติดตามช่องบ่าวบาย channel พี่น้องเนาะเพิ่นก็ตั้งช่องใหม่เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ไปรับชมว่าเพิ่นสิเฮ็ดคลิปหยังลงไปเรื่อยๆพี่น้องก็คือเห็นเนาะพี่น้องเพิ่นสายลุย น้ำลอยไปใส่กับหนู จังใดก็คลิปนี้บ่ต้อมสิได้จบเพียงนี้พี่น้อง ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายพี่น้องเจอกันคลิปหน้าบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เจอกันคลิปหน้าเนาะ
โอ้คันเบิด